เมื่อเช้าเล่าให้แมวฟัง บอกว่า สามีภรรยาคู่หนึ่งขับรถไปรับลูกที่โรงเรียน พอลูกขึ้นรถปั๊บ แม่ก็ถามเป็นไงบ้างลูก สนุกไหม สนุกมากค่ะ แต่มีคำถามอยากถามว่าสงครามเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ พอถามแค่นั้นเองแม่ยิ้มเลยจ้ะ กำลังอ้าปากจะตอบลูก พ่อเอื้อมมือมาลูบหัวลูกแล้วบอกฉลาดถามจริงๆ ฉลาดเหมือนพ่อมันเปียบเลย ฮัลโหลปัญหาเกิดหรือยัง เกิดแล้วจ้ะ แม่พอได้ยินปั๊บไม่พูด ดูที่ว่าพ่อจะว่าไง พ่อก็บอกเอาอย่างนี้นะ สมมุติว่าไทยเกิดทะเลาะกับสเปน พอพูดแค่นั้นเองแม่หันขวับ ไทยกับสเปนอยู่ห่างกันเป็นหมื่นกิโล มันจะไปทะเลาะกันยังไง ทำไมไม่เอาไทยกับพม่าเขมรก็ได้ ผมแค่สมมุติ ทำไมคุณต้องอารมณ์เสียด้วย เรื่องอย่างนี้เนี่ย การสมมุติมันต้องสมมุติให้มันเข้าท่า สมมุติไม่เข้าท่า อายเขา เดี๋ยวลูกไปเล่าให้ใครฟังแล้วอายเขา ผมบอกว่าผมแค่สมมุติ ทำไมคุณต้องอารมณ์เสียด้วย ฉันไม่ได้อารมณ์เสียนะ คุณนั่นแหละกำลังอารมณ์เสีย ลูกยกมือไหว้คุณพ่อขาคุณแม่ขาหนูทราบแล้วค่ะ ว่าสงครามเกิดได้ยังไง เกิดหรือยัง เกิดที่ไหน เกิดในรถนั่นแหละจ้ะ